จิตนะคะ ไม่ว่าเรานะคะจะทำความดี ความชั่วหรือสิ่งใด ๆ ที่เราทำเป็นอาจินกรรม คือทำเรื่อยๆทำบ่อยๆ สิ่งเหล่านี้จะถูกบันทึกเข้าไปในวิญญาณธาตุของเรานะคะ ก็จะเป็นกระแสพลังงาน ซึ่งตัวนี้นะคะ ข้ามภพข้ามชาติ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ย สะสมบุญอยู่ทุกวัน จิตเราก็จะบันทึกบุญอยู่ทุกวันค่ะ เพราะฉะนั้นจิตก็จะมีกำลังบุญอยู่ในจิตนะคะ ก็จะเป็นพลังงานบุญอยู่ เพราะฉะนั้นพอจิตที่มีพลังงานบุญอยู่เยอะๆนะคะ เวลาพลังงานที่ไม่ใช่บุญมาเนี่ย จิตก็จะดีดพลังงานพวกนี้ออกไป ทำให้ไม่ค่อยไปรับในเรื่องความทุกข์มากนะคะ อย่างเช่น เจอคนพูดไม่ดีนะคะ เจอคนทำไม่ดีใส่หรืออะไรนะคะ พวกนี้จิตมันจะดีดออกนะ จิตก็จะไม่รับ แต่คนที่รับนะพลังงานลบเข้ามาในจิตง่ายนะคะ เพราะว่าจิตไม่มีเครื่องป้องกัน จิตไม่มีกำลังนะคะ การที่เราฝึกสัมมาอรหังทุกครั้งเนี่ย เราต้องการให้จิตเรามีกำลังนะคะ ให้จิตเรามีฐานเนาะ ให้จิตเราดีดจากความทุกข์ได้ไว ลดความวิตกกังวล ลดความเครียด ลดความกลัวเหล่านี้นะคะ ซึ่งเหล่านี้ต่างๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพลังงานลบนะคะ เป็นพลังงานที่ทำให้จิตของเราเนี่ยเสื่อมคุณภาพ พอเวลาจิตของเราเสื่อมคุณภาพนะคะ วิธีการสังเกตก็คือเราจะทุกข์ง่าย จะเศร้าง่าย น้อยใจง่าย เบื่อหน่ายอ่อนแรงนะคะ นอนไม่หลับอะไรพวกนี้นะคะ เป็นการแสดงถึงว่าคลื่น คลื่นของจิตของเราเนี่ยอ่อนกำลังนะคะ วิธีการที่เราจะทำให้จิตของเราเนี่ยมีพลังงานที่ดีนะคะ เราก็ต้องใส่พลังงานที่ดีนะคะ คลื่นสิ่งที่ดีเข้าไปนะคะ คลื่นของพุทธมนต์นะคะ คลื่นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ซึ่งคลื่นของพุทธมนต์ คลื่นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะ ก็จะมีกำลังในพลังงานเชิงบวกนะคะ ที่จะเข้ามาในจิตแล้วนะคะ จะทำให้เกิดความสว่าง เกิดความสบายนะคะ เกิดความตื่นรู้ หรือบางคนเนี่ยเวลาสวดมนต์ไปมากๆนะคะ ก็จะ เกิด การตื่นรู้นะคะ อย่างเช่น เกิดการที่จะคิดวิธีการแก้ปัญหาออกนะคะ หรือบางคนก็จะเกิดความเบา เกิดความสบายเกิดขึ้นนะคะ ปล่อยวางได้มากขึ้น ความยึดติดน้อยลงนะคะ ก็คือสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์นี้ได้อย่างมีความสุขมากขึ้น ไม่ยึดติดกับสิ่งที่ยึดติดไม่ได้ ไม่ยึดติดกับบุคคลที่ยึดติดไม่ได้นะคะ สามารถปล่อยได้วางได้ละได้นะคะ ให้อภัยทานได้ เหล่านี้นะคะต่างๆ คือคลื่นพลังงานของความดีนะคะ แปลว่าถ้าเราเนี่ย สามารถให้อภัยคนได้นะคะ อโหสิกรรมให้คนได้ ไม่ถือโทษโกรธใครเนี่ย แปลว่าจิตของเราเนี่ยเริ่มมีคุณภาพมากขึ้นนะคะ จิตของเราเนี่ยเริ่มโน้มไปในทางที่ดีมากขึ้นเนาะ จิตไม่ผูกอาฆาตใครนะคะ เพราะว่าถ้าเราสมมติจิตเราผูกอาฆาตใคร จิตมีความโกรธนะคะ คนที่ได้รับผลของสิ่งนั้นก่อนนะคะ ก็คือตัวของเรา เพราะเป็นจิตของเรา พอเวลาจิตของเรานะคะ มีคลื่นพลังงานที่ไม่ดีนะคะ ธาตุขันธ์ของเราก็จะไม่ดีไปด้วยนะคะ สังเกตจากคนที่มักมีความโกรธบ่อยๆนะคะ มีความทุกข์บ่อยๆนะคะ ยึดติดบ่อยๆนะคะ คนเหล่านี้ก็จะป่วยง่ายนะคะ ก็จะปวดหัวไม่สบายอะไรต่างๆนะคะ เยอะไปหมดนะคะ ค่ะ สาธุสาธุนะคะ ค่ะ สาธุค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเจี๊ยบก็อยากให้ทุกคนนะคะเวลาที่ทำบุญหรือการภาวนาจิตนะคะเขาเรียกว่าเป็นเครื่องชำระล้างทางจิตเนี่ยให้เราหมั่นพิจารณาในแต่ละวันไปด้วยว่าวันนี้อารมณ์เราเป็นอย่างไรนะคะเรา มีอารมณ์ในทางที่เป็นทางที่ดีมากกว่าในทางที่ไม่ดีไหมนะคะอารมณ์ที่เป็นบวกมากกว่าอารมณ์ในทางลบไหมเวลาที่เรามีอารมณ์ในทางลบนะคะไม่ว่าจะเป็นโลภโกรธหลงความไม่สบายใจความไม่พอใจต่างๆอย่างเงี้ยอารมณ์ต่างๆเหล่านี้อยู่กับเรานานไหมเราสามารถปล่อยอารมณ์เนี้ยให้มันเร็วขึ้นไหมสามารถสวิตช์อารมณ์มาในทางที่ดีได้เร็วขึ้นนะคะในช่วงแรกเนี่ย เราก็จะต้องพยายามให้มีอารมณ์ในทางฝั่งที่ดีมากขึ้นอารมณ์ทางฝั่งไม่ดีเนี่ยค่อยๆอ่อนกำลังนะคะจนพอเรามีฐานจิตที่เข้มแข็งเนี่ยอารมณ์โกรธเราก็จะแทบน้อยมากนะแทบไม่เกิดนะคะเรากำลังดูแล้วว่าสิ่งที่เกิดตรงหน้าเนี่ยอารมณ์โกรธเรากำลังจะโกรธแล้วแต่เราพยายามที่จะระงับไม่โกรธหรือไม่โพร่งนะคะพูดในคำที่มันไม่ดีออกไปนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่า จิตเราเราไม่ control จิตเราใช่ไหมคะแล้วเราโพร่งนะคะพูดในคำที่ไม่ดีออกไปเนี่ยซึ่งคำนั้นเนี่ยมันได้หลุดออกจากปากเราไปแล้วพอเวลาที่หลุดออกจากปากเราไปแล้วเนี่ยก็จะไปกระทบจิตของคนอื่นเพราะนี้จิตไปกระทบจิตของคนอื่นมันก็จะเกิดภาพจำเกิดขึ้นนะคะในสิ่งที่มันไม่ดี ทีนี้มันก็จะเริ่มถอนยากแล้วนะคะพอเวลาที่เราพูดกับใครไม่ดีนะคะ คำพูดของเราเนี่ยไปทำร้ายจิตใจเรานะคะเมื่อเราให้สิ่งใดนะคะเราก็จะย่อมได้สิ่งนั้นนะคะถ้าคำพูดของเราไปทำร้ายจิตใจคนอื่นนะคะวันหนึ่งนะคะเราก็ต้องเจอกงกรรมกงเกวียนนะคะเราก็จะเจอคนที่พูดทำร้ายจิตใจเราคืนบ้างนะคะแต่ถ้าเราพยายามพูดในสิ่งที่ดีให้คนอื่นนะคะเราก็จะได้รับสิ่งที่ดีกลับขึ้นมาเหมือนกันค่ะโดยการที่เราให้สิ่งใดนะคะสิ่งนั้นย่อมให้ผลกลับคืนมาที่เรานะคะการที่เราฝึกเจริญสติเจริญภาวนาเนี่ยเพื่อให้เรานะคะมีสติ ในการที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวก็ได้หรือว่าอยู่กับคนอื่นก็ได้นะคะโดยกลั่นกรองใช้สติในการเป็นการกลั่นกรองคำพูดความคิดการกระทำที่จะปฏิบัติต่อผู้อื่นนะคะให้เราสำรวมในคำพูดนะคะให้เรามีสติยับยั้งชั่งใจก่อนว่าบางสิ่งเนี่ยเราพูดไปแล้วเกิดประโยชน์หรือเกิดโทษกับเรานะคะบางอย่างพูดไปทำให้เกิดโทษกับตัวเรานะสู้เราไม่พูดดีกว่านะคะหรือการที่เราอยู่คนเดียวนะคะเราก็มักจะมีความคิดที่เกิดขึ้นมาวนๆนะคะซึ่งตัว พุทธมนต์เนี่ยนะคะพลังงานของบุญตรงนี้นะคะก็จะทำไปให้สะสางความคิดของเรานะคะให้เราคิดแต่ในสิ่งที่มีประโยชน์นะคะให้เราคิดแต่ในสิ่งที่มีพลังลดอาการฟุ้งซ่านนะคะลงอาการฟุ้งซ่านก็คือคิดไปต่างๆนานาคิดวนคิด ไปในเรื่องต่างๆนะคะบางคนคิดโน่นคิดนี่คิดทั้งวันนะคะจนปวดหัว เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ย ปกติแล้ววันหนึ่งนะคะถ้าไม่ได้ฝึกเจริญสติเนี่ยจะมีความคิดที่ลอยเข้ามาในหัวเราเยอะมากเดี๋ยวก็คิดเรื่องนู้นคิดเรื่องนี้คิดเรื่องนั้นสังเกตไหมคะเพราะว่าที่เราคิดหลายๆเรื่องเนี่ย กำลังจิตเราไม่มีกำลังนะคะเพราะจริงๆอ่ะตัวที่ควบคุมสมองความคิดเรามาจากจิตนะจิตเป็นอายตนะที่ควบคุมอายตนะที่เหลือทั้งหมดนะคะก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจใช่ไหมคะใจก็คือตัวจิตเนี่ยมีอำนาจสูงสุดในการ control ตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะเนาะถ้าจิตเราดีนะคะจิตเราเหมือนเป็นหัวหน้าใหญ่เนาะจิตก็จะควบคุมอายตนะทุกอย่างเนี่ยให้ control ไปในทางที่ดีนะคะตาเราก็จะเห็นแต่สิ่งที่ดีนะคะหูเราก็จะเลือกฟังสิ่งในสิ่งที่ดีนะคะเราจะเลือกรับอายตนะในสิ่งที่ดีนะคะเพื่อ เป็นพลังงานดีๆเข้ามาที่จิตของเราถ้าคนไหนเนี่ยที่รับพลังงานไม่ดีเข้ามามากๆนะคะสังเกตว่าจิตจะเศร้าหมองอ่าจิตจะไม่ผ่องใส จะรู้สึกทุกข์ระทมนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยมา บริกรรมพุทธมนต์นะคะเป็นเครื่องชำระล้างจิตนะคะเป็นการล้างคลื่นพลังงานลบเป็นการล้างกระแสพลังงานลบออกไปนะคะเมื่อเวลาเราล้างกระแสพลังงานลบออกไปนะคะจิตเราก็จะสะอาดมากขึ้นจิตเราจะใสมากขึ้นนะคะจิตจะเกิดพลังงานบวกมากขึ้นนะคะแล้วก็ชีวิตเราก็จะมีความสุขนะคะก็ให้เราลองไปฝึกดูนะคะ คนเรานะคะจริงๆความสุขของเราที่แท้จริงนะคะอยู่ที่จิตนะคะ คนเรามักจะเข้าใจว่าเราจะมีความสุขกับวัตถุสิ่งของข้าวของต่างๆนะคะ โดยที่จริงๆแล้วไม่ใช่นะจริงๆความสุขเราเนี่ยอยู่ที่จิตของเรานะคะถ้าจิตของเรามีความสุขต่อให้เราอยู่แบบไหนนะคะมันก็จะยังมีความสุขอยู่เนาะแต่ว่าวัตถุนะคะสิ่งของที่ใช้ในการดำรงชีพเนี่ยก็จะต้องเพียงพอและเหมาะเจาะต่อความเป็นอยู่ขั้นพื้นฐานของเราอ่าทีนี้จริงๆอ่ะมนุษย์เราต้องการอะไรในชีวิตจริงๆนะคะเราต้องการปัจจัยสี่เพื่อการดำรงอยู่เนาะอาหาร เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคใช่ไหมคะนี่คือปัจจัยพื้นฐาน คือถ้าเรามีปัจจัยพื้นฐานที่สมบูรณ์ในระดับหนึ่งนะคะ โดยที่มนุษย์เนี่ยได้ปัจจัยพื้นฐานระดับหนึ่งเนี่ยเราก็จะรู้สึกมีความสุขเนาะแต่สิ่งที่มันเวอร์วังสิ่งที่มันเกินมากนะคะหรือการที่เจริญทางวัตถุหรือการติดวัตถุมากๆเนี่ยบางทีมันไม่ได้สร้างความสุขทางจิตนะแต่มันเป็นการสร้างภาระทางจิตเพราะว่าเราจะต้องพยายามดิ้นรนกระเสือกกระสนนะคะพยายามที่จะแข่งขันเพื่อให้มีให้เป็นเหมือนอย่างที่คนอื่นเขามีเขาเป็นหรืออยากอย่างที่คนอื่นเขาคาดหวังคนในสังคมเขามองว่าการมีสิ่งนี้คือดีบางอย่างที่มันเกินกำลังของเรานะคะบางอย่างที่เราต้องมีเพื่อตามสังคมตามกระแสนิยมของโลกนะคะบางทีมันก็สร้างความทุกข์ให้เรานะคะ แต่ถ้าเราฝึกจิตนะคะฝึกจนเรามีกำลังของจิตเนี่ยเราจะรู้ว่าของบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้สร้างความสุขทางจิตให้กับเรานะคะเหมือนที่ความคาดหวังของสังคมที่เกิดขึ้นนะคะความสุขจริงๆของเรานะเกิดจากการที่เรามีความสุขในจิตมีข้าวของเครื่องใช้ที่เหมาะสมกับชีวิตเรานะคะมีความพอเพียงกับชีวิตนะคะ ใช้ชีวิตแบบง่ายๆนะคะใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องซับซ้อนนะคะชีวิตไม่มีความวุ่นวายนะคะมีความราบรื่นต่อการใช้ชีวิตนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะได้กินอาหารที่ครบสมบูรณ์นะคะมีข้าวของเครื่องใช้มีปัจจัยสี่ อย่างราบรื่นนะคะ อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็ถือว่าเป็นความสุขนะคะ ก็คือชีวิตมีความราบรื่น ไม่ติดขัด ไม่ข้องขัดทั้งในทางโลกและทางธรรมนะคะ อันนี้ก็คือความ